ต้องใส่ช้อนหนึ่ง พอดีพูนๆเลยพี่น้อง ขาดบ่ได้คือน้ำตาลต้องใส่ตัด พี่น้อง มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้ว มื้อนี้เฮาสิมาหมักหมูกะทะเด้อ อันนี้เนื้อหมู เนื้อไก่ มันสามชั้น เห็นบ่ เฮาสิหมักสูตรนี้ แกะยาก <laughs> บ่มีมือ นี่คือกล่อง สูตรหมักนี่ประมาณโล 1 โลครึ่ง ในการใส่หมักหมู ใส่สองทัพพี ตามด้วยรสดี รสดีของเรานะจ๊ะ ต้องใส่ช้อนหนึ่ง พอดีพูนๆเลยพี่น้อง ขาดบ่ได้คือน้ำตาลต้องใส่ตัด น้ำตาลต้องใส่อีกหน่อยหนึ่ง สูตรนี้เฮ็ดกินได้ เฮ็ดขายได้ตามใจปากเจ้าของ ตามด้วยตอกไข่จ้า ตอกไข่ลงไปเลย สามใบ มักหลายก็ใส่หลาย <laughs> ตามด้วยขาดบ่ได้คือนมจืด เราต้องใส่ให้นมจืดนะจ๊ะ รสยี่ห้อใดก็ได้ ขอแต่เป็นนมจืด <coughs> แกะยากซะเหลือเกิน โอ้ย บ่มีมืออะ บ่มีมือหรอก ใส่ค่ะ ใส่ปากกัดก่อน <laughs> อื้อหือ สีสัน เนื้อหมูเนื้อไก่ ตามด้วยนม คนพี่น้องคน เอ้ย เห็นสีสันน่ากินติล่ะเนาะ อยากละสิ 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 คนมันเข้ากันพี่น้อง อื้อหือ สุกี้ก็ได้ หมูกระทะก็ดี แซ่บกันเบิด เสร็จแล้วนี่ มีส่ำนี้แหละ ง่ายๆ ขาดไปเลย ลืมใส่ซอสนิดหนึ่ง พริกไทยก็ได้ ใส่ให้นิดนึง ให้มันมีกลิ่นหอมแปร่มแปร่ม กลิ่นหอมเผ็ดๆ นิดนึง เสร็จแล้วพี่น้อง นี่แหละ คนไป เสร็จแล้ว เจอกันในคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ จ้า <laughs> มีฮอดเปลือกไข่ เอาออกเป็นอย่างนี้ ขาดบ่ได้คืองาต้องใส่ งาต้องใส่นะจ๊ะ ให้มันเป็นสีสันสวยๆ ฉ่ำๆ จ้า แล้วก็ถ้ามีน้ำมันงาก็สิดีที่สุดนี่ น้ำมันงายี่ห้อนี้ ยี่ห้อใดก็ได้ ขอแต่เป็นน้ำมันงา มันจะเฮ็ดให้หอม แบตเบิดแล้วพี่น้อง สีแบตเบิดแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ฮากผักชีจ้า สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ข้อยสิมาเฮ็ดน้ำซุปหมูกระทะ ใส่ประมาณห้าขัน สอง สาม สี่ ห้าขันเลยพี่น้อง แถมหน่อยหนึ่ง <laughs> ตักน้ำเสร็จแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้คือเครื่องปรุงของเราเนาะ อันนี้เป็นรสดี อันนี้คือรสดี รสดีใส่ลงไป ใส่ 3 ช้อนเด้อ อันนี้สูตรไผสูตรมันเนาะ บ่พอจั่งปรุงใหม่ อันนี้คือผงชูรสใส่ช้อนหนึ่ง ใส่เกลือพร้อมพี่น้อง นี่คือเกลือ ใส่เกลือ 2 ช้อน น้ำตาลเด้อพี่น้อง ใส่น้ำตาลทรายไปแล้วช้อนหน่อยหนึ่ง นี่ข้อยสิใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บมันสิเฮ็ดให้หอมเด้อพี่น้อง แล้วก็ใส่ซอสอันนี้ไปหน่อยหนึ่ง ซอสภูเขา แล้วก็ใส่พริกไทยหน่อยหนึ่ง มันเป็นน้ำซุปเฮา ใส่ฮากผักชีพร้อมเด้อ ฮากผักชีทุบๆ เฮ็ดน้ำซุปแบบน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนั่นล่ะพี่น้อง เนี่ยก็คือเสร็จแล้ว มีส่ำนี้ ถ้ามันเดือดปุ๊บ เราต้องค่อยใส่กระดูกหมู นี่คือกระดูกหมูของข่อยเด้ นี่กระดูกหมูติดเนื้อ โอเค เดี๋ยวรอให้มันเดือดเนาะ เพราะว่าเราบ่ใส่ตอนเดือดปุ๊บ มันสิเฮ็ดให้อันเนี้ยคาว รอให้มันเดือดเด้อพี่น้อง คือน้ำซุปของเราสุกแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ข้นๆ นัวๆ พี่น้อง น้ำซุป กุ้งพร้อม ถึงหมักใส่กุ้งนี่ กุ้งตัวใหญ่ๆ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว โทรศัพท์ชาร์จแบตเพิ่งเต็ม แม่มิว แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่ เจ้าเป็นอีหยังปากเจ้าเกิกติ
หงุดหงิด หงุดหงิด หงุดหงิด
หงุดหงิดอีหยัง อันนี้ผักกาดขาวก็กับหลังกับกะหล่ำ กะหล่ำ อันนี้กับหยัง วุ้นเส้น อันนี้น้ำซุปเด้อพี่น้อง น้ำซุปกระดูกหมูเฮ็ดเอง น้ำจิ้มนี่ซื้อเอาอย่างเดียว เพราะว่าเฮ็ดน้ำจิ้มบ่เป็นนะ เฮ็ดน้ำจิ้มบ่แซ่บ
น้ำจิ้ม โฆษณาให้เขาหน่อย
ร้านเฮงๆ พุ้นเด้ แม่มิวเลยไปซื้อมาร้านนี้แซ่บๆ อันนี้ผักบุ้งกับตั้งโอ กับผักบุ้งอะ แครอท นี่หมูหมักเองพี่น้อง ใส่เป็นกะละมัง มีกุ้งพร้อมเด้
ตายแล้วมันขายบ้านแต่มันไม่เอาป้าไป แล้วมันเอาป้าไปไว้ไหนไว้บ้าเอ้ย
อะไร
มันไปขายบ้านแต่มันก็ไปอยู่ที่ใหม่แล้วมันเอาป้าไป
อ๋อ บ้าเหรอ เออ สั่งของเงี้ยอยู่อะ ทั้งกินทั้งเว้าพื้นคนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ
ไม่เอาพ่อมันไปแล้วมัน
อันนี้กุ้งกินแล้วไปตัวหนึ่ง มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ คนรับชม คนรับเบิ่ง น้ำจิ้มก็สิเบิดแล้ว กินได้ครึ่งหนึ่งแล้วจังว่า จังคิดพ้อ คำโปมโปมพี่น้อง คำโปมโปม เนาะ
ระวังมือถือระเบิดนะ